สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอิงจาก AUTO LIFT TECH นะครับ วันนี้นะฮะอิงนั่งอยู่ในรถ Honda HR-V นะครับ วันนี้นะครับลูกค้าเข้ามาติดเป็นจอ Android นะครับขนาด 10 นิ้วนะครับ กับทาง AUTO LIFT TECH นี่นะครับใหญ่โตนะครับนี่สวยงามนะฮะถ้าดูจากขอบตรงนี้นะครับนี่ 10 นิ้วเลยนะครับ พร้อมกับนะครับระบบ HR-V คันนี้จริงๆแล้วจะมีตัว Lane Watch หรือกล้องซ้ายนะครับมาจากทางศูนย์นะครับ ซึ่งถ้าติดจอทางเราเนี่ยเราสามารถทำให้กล้องซ้ายเนี่ยสามารถโชว์ได้เหมือนเดิม นี่คือฟังก์ชันเดิมของจอเดิมของระบบเดิมนะครับ ซึ่งสามารถโชว์ได้แบบนี้เลยสำหรับกล้องซ้าย หรือกล้องถอยหลังครับ ก็ยังขึ้นเหมือนเดิมใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมกับลิงก์ control พวงมาลัยนะเพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับ นี่นะฮะ ไปแล้วทีนี้นะครับจอตัวนี้ก็เป็นระบบ Android นะครับเป็น Android 9 ครับ CPU 8 Core ครับ ROM 32 GB RAM 4 GB ซึ่งเป็นระบบที่เร็วและแรงที่สุดแล้วนะครับในปัจจุบัน อิงจะลองมาเล่นในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆ ให้ดูนะครับ อินเทอร์เน็ตนะฮะลูกค้าหลายคนสงสัยว่าใช้จากไหนนะครับ ก็คือเราแชร์ hotspot จากมือถือเข้าไป นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับอิงจะลองเล่นให้ดูสักอันหนึ่งอ่ะเพลงนี้แล้วกันกำลังดังนะครับ นี่ นี่ฮะนี่คือเล่นให้ดูสดๆเลยนะครับ ว่าเร็วจริง ไม่มั่วนะครับ นี่วิบวับนะครับ แบบ cover นะฮะอันนี้ลากนะฮะฟัง ประมาณนี้นะฮะพร้อมกับนะครับถ้าเป็น Android 9 นะครับ ก็จะสามารถเล่นในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ แยกพร้อมกันได้ 2 หน้าจอนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือนี่ Google Map นะครับ ลากไป แล้วเราจะเล่นคู่กับ YouTube ฮะนี่อันนี้อิงกดให้ดูสดๆนะครับ ว่ามันเร็วจริงๆ ไม่ได้โม้นะฮะ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนแอปพลิเคชันนะครับ ลูกค้าสามารถโหลดได้เลยนะฮะจากนี่ครับแอป Play Store นะครับ ก็เอาง่ายๆว่ารถ HR-V นะครับ มี Lane Watch มาจากศูนย์นะครับ มาจากตัวเดิมของรถเนี่ย กล้องถอยหลังลิงก์พวงมาลัยใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเข้ามาติดจอกับทาง AUTO LIFT TECH นะครับ พร้อมกับคันนี้ติดเป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวอิงจะพาไปรีวิวดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวตัวจอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ